ตอนที่หนึ่ง การวิเคราะห์สหสัมพันธ์เชิงเส้นอย่างง่าย การวิเคราะห์สหสัมพันธ์เชิงเส้นอย่างง่าย เป็นการวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรสองตัวแปรแบบเส้นตรง ว่าตัวแปรสองตัวแปรมีความสัมพันธ์กันหรือไม่ สัมพันธ์กันมากน้อยเพียงใด และสัมพันธ์กันไปในทิศทางใด ซึ่งค่าสหสัมพันธ์ที่คำนวณได้เราจะเรียกว่าค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ จากกราฟแทนความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร x กับตัวแปร y ภาพแรกจะเห็นได้ว่าตัวแปร x กับตัวแปร y มีความสัมพันธ์กัน ไปในทิศทางเดียวกัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความสัมพันธ์เชิงบวก ภาพต่อมาจะเห็นว่าตัวแปร x และตัวแปร y มีความสัมพันธ์กัน แต่สัมพันธ์กันในทิศทางตรงกันข้าม เราจะเรียกว่าความสัมพันธ์เชิงลบ ภาพสุดท้ายจะเห็นได้ว่าจะมีการกระจายของจุดจำนวนมาก ซึ่งแสดงว่าตัวแปรสองตัวนี้ไม่มีความสัมพันธ์กันเลย หรือความสัมพันธ์เป็นศูนย์การหาค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์เชิงเส้นอย่างง่าย เราจะใช้สัญลักษณ์ตัว R แทนค่าลงไปในสูตรโดยที่ n คือจำนวนของข้อมูล sum x y ลบ sum x sum y หารด้วย square root n คูณ sum x กำลังสอง ลบ sum x ทั้งหมดกำลังสอง คูณด้วย n คูณด้วย sum y กำลังสอง ลบ sum y ทั้งหมดกำลังสอง ถ้าค่า r มีค่าเป็นบวก แสดงว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวแปรเป็นไปในทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าค่า r มีค่าเป็นลบ แสดงว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวแปรเป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม ถ้า r มีค่าเป็นศูนย์ แสดงว่าสองตัวแปรไม่มีความสัมพันธ์กันเลยในที่นี้ขอยกตัวอย่าง ผู้ผลิตชิ้นส่วนโลหะ ใช้วิธีการทดสอบความแข็งของโลหะสองวิธีคือ วิธีการใช้เครื่องจักรได้ค่าข้อมูลออกมาชุดหนึ่งเก็บไว้ในตัวแปร x ขณะเดียวกัน ก็ทดสอบด้วยวิธีการไม่ใช้เครื่องจักรได้ค่าข้อมูลออกมาอีกชุดหนึ่งเก็บไว้ในตัวแปร y โดยค่าความแข็งของโลหะที่วัดได้แสดงดังตาราง โจทย์ให้หาความสัมพันธ์ระหว่างความแข็งของโลหะที่วัดโดยใช้เครื่องจักรกับที่ไม่ใช้เครื่องจักร และอธิบายความหมายของค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ที่ได้ ในที่นี้เราจะต้องทำการคำนวณค่าต่างๆที่ต้องใช้ในการคำนวณค่าสัมประสิทธิสหสัมพันธ์ ค่า sum x หาได้จากผลรวมของตัวแปร x แต่ละตัว สี่จุดหนึ่ง บวก ห้าจุดหนึ่ง บวก เก้าจุดแปด บวกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงตัวสุดท้ายคือ แปดจุดสี่ จะได้ผลรวมออกมาคือ เจ็ดสิบสามจุดห้า ค่า sum y ก็คือการหาผลรวมของตัวแปร y แต่ละตัว สี่จุดสาม บวก ห้าจุดศูนย์ บวก เก้าจุดหก บวกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตัวสุดท้าย แปดจุดห้า ผลรวมของ y มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบห้าจุดสี่ ค่า sum x y คือนำแต่ละค่าของตัวแปร x คูณกับตัวแปร y ในที่นี้คือ สี่จุดหนึ่ง คูณ สี่จุดสาม บวกด้วย ห้าจุดหนึ่ง คูณ ห้าจุดศูนย์ บวกด้วย เก้าจุดแปด คูณ เก้าจุดหก บวกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตัวสุดท้ายคือ แปดจุดสี่ คูณ แปดจุดห้า จะได้ผลรวมของ sum x y ออกมาคือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งหก sum x กำลังสองหาได้จากนำค่าของตัวแปร x แต่ละตัวยกกำลังสอง ในที่นี้คือ สี่จุดหนึ่ง กำลังสอง บวกด้วย ห้าจุดหนึ่ง ยกกำลังสอง บวกด้วย เก้าจุดแปด กำลังสอง บวกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตัวสุดท้ายคือ แปดจุดสี่ ยกกำลังสอง จะได้ค่าออกมาคือ ห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง ตัวสุดท้าย sum y กำลังสอง ก็คือนำค่าแต่ละตัวของ y มายกกำลังสอง สี่จุดสาม ยกกำลังสอง บวก ห้าจุดศูนย์ ยกกำลังสอง บวก เก้าจุดหก ยกกำลังสอง บวกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตัวสุดท้ายคือ แปดจุดห้า ยกกำลังสอง จะได้ค่าผลรวมของ sum y กำลังสองออกมาคือ ห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดหกสี่ ค่ะ หลังจากนั้นพอเราคำนวณค่าต่างๆเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาแทนค่าลงใน สูตรเพื่อหาค่าของตัวแปร r หรือค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ ในที่นี้ค่า n คือจำนวนของข้อมูล จำนวนชุดข้อมูลในที่นี้มีค่าเท่ากับ สิบ sum x y มีค่าเท่ากับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งหก sum x คือ เจ็ดสิบสามจุดห้า sum y คือ เจ็ดสิบห้าจุดสี่ นะคะ แทนลงไปในสูตรนี้ เราจะได้ค่า r ออกมาคือ ศูนย์จุดเก้าเก้าหก ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ที่คำนวณได้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้าหก แล้วก็มีค่าเป็นบวกแสดงว่ามีความสัมพันธ์ระหว่างความแข็งของโลหะที่วัดโดยใช้เครื่องจักรกับที่ไม่ใช้เครื่องจักร มีความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และมีค่าค่อนข้างสูงเนื่องจากเข้าใกล้หนึ่ง แสดงว่าตัวแปรสองตัวนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างมาก ถัดมาเป็นการทดสอบสมมติฐานของสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์เชิงเส้นอย่างง่าย การทดสอบสมมติฐานใช้ทดสอบเพื่อดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร x และตัวแปร y มีความสัมพันธ์กันจริงที่ระดับนัยสำคัญที่กำหนดหรือไม่ ในขั้นตอนของการทดสอบสมมติฐาน เริ่มแรกเลยเราจะกำหนดสมมติฐานขึ้นมาก่อน ในที่นี้เป็นการกำหนดสมมติฐานแบบสองทาง เอช ศูนย์ ก็คือสมมติฐานว่าง ในกรณีนี้เราจะกำหนดให้ เอ่อ เอช ศูนย์ คือตัวแปรทั้งสองไม่มีความสัมพันธ์กัน ส่วนค่า เอช หนึ่ง คือการปฏิเสธสมมติฐานว่าง หลังจากนั้นเลือกระดับนัยสำคัญทางสถิติ ขั้นที่สาม คำนวณค่าสถิติ R ขั้นที่สี่ คำนวณค่าสถิติที่ใช้ทดสอบ ในที่นี้คือใช้ค่าสถิติตัว T หรือ T-test ตามสูตรนี้ คำนวณค่าสถิติที่ใช้ทดสอบ ในที่นี้จะใช้สถิติค่า T โดยมีสูตรคือ T เท่ากับ R square root n ลบสองส่วน square root หนึ่งลบ r กำลังสอง หลังจากนั้นเปิดตารางค่าวิกฤต หาค่า t ด้วยองศาแห่งความเป็นอิสระ n ลบสอง และระดับนัยสำคัญที่กำหนด ในขั้นที่ห้า เป็นขั้นของการตัดสินใจ ถ้าค่าสถิติทดสอบตกอยู่ในบริเวณวิกฤต คือปฏิเสธสมมติฐานว่าง แต่ถ้าค่าสถิติทดสอบอยู่นอกบริเวณวิกฤต คือยอมรับสมมติฐานว่าง ขั้นที่หก เป็นขั้นของการแปลความหมาย ในกรณีที่ปฏิเสธสมมติฐานว่าง อธิบายได้ว่า มีหลักฐานเพียงพอที่จะสรุปตัวแปร x และตัวแปร y มีความสัมพันธ์กัน แต่ในกรณีที่ยอมรับสมมติฐานว่าง อธิบายได้ว่า มีหลักฐานไม่เพียงพอที่จะสรุปว่าตัวแปร x และตัวแปร y มีความสัมพันธ์กัน ตัวอย่าง จากข้อมูลในการวัดความดันโลหิตของนักศึกษา สิบสี่ คน คำนวณค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ของความดันที่เกิดจากการบีบตัวของหัวใจ และความดันที่เกิดจากการคลายตัวของหัวใจได้ค่า R เท่ากับ ศูนย์จุดหกห้าแปด โจทย์ให้ทดสอบนัยสำคัญทางสถิติของ R ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า และอธิบายความหมายที่ได้ ซึ่งขั้นแรกเลยเนี่ยเราจะกำหนดสมมติฐาน ในที่นี้เราจะกำหนดสมมติฐานแบบสองทาง ให้ เอช ศูนย์ คือตัวแปรทั้งสองตัวแปรไม่มีความสัมพันธ์กัน และ เอช หนึ่ง คือการปฏิเสธสมมติฐานว่าง ขั้นที่สอง กำหนดระดับนัยสำคัญในการทดสอบ ในที่นี้โจทย์ให้ค่าระดับนัยสำคัญในการทดสอบเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนื่องจากโจทย์คำนวณค่า R มาให้แล้ว เพราะฉะนั้นขั้นถัดไปคือเราจะคำนวณค่าสถิติที่ใช้ทดสอบ ก็คือค่า t แทนค่า r ที่โจทย์ให้ลงไปคือ ศูนย์จุดหกห้าแปด หารด้วย square คูณด้วย square root n n ในที่นี้คือจำนวนข้อมูลคือจำนวนนักศึกษา สิบสี่ คน ลบ สอง หารด้วย square root หนึ่ง ลบ r ในที่นี้คือ ศูนย์จุดหกห้าแปด ยกกำลังสอง ค่า t ที่คำนวณได้เท่ากับ สามจุดศูนย์สี่สี่ หลังจากนั้นเราจะทำการเปิดค่าวิกฤตจากตาราง t ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนื่องจากเป็นการตั้งสมมติฐานแบบสองทาง เพราะฉะนั้นเราจึงนำค่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า มาหารสองก่อน ได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เปิดตารางค่า t ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ที่องศาแห่งความเป็นอิสระเท่ากับ n ลบสอง ก็คือ สิบสี่ ลบสอง เท่ากับ สิบสอง เราจะได้ค่า t เท่ากับบวกลบ สองจุดหนึ่งเจ็ดเก้า เรานำค่า t ที่ได้จากการเปิดตารางมาสร้างกราฟ จะเห็นได้ว่าบริเวณวิกฤตจะอยู่ในบริเวณสีเทา ก็คือฝั่งทางซ้ายของลบ สองจุดหนึ่งเจ็ดเก้า และทางขวาของบวก สองจุดหนึ่งเจ็ดเก้า ค่า t ที่เราคำนวณได้คือ สามจุดศูนย์สี่สี่ ซึ่งจะเห็นได้ว่าค่า t ที่เราคำนวณได้ตกอยู่ในบริเวณวิกฤต จึงปฏิเสธสมมติฐานนั่นก็คือปฏิเสธ เอช ศูนย์ ดังนั้นสามารถอธิบายได้ว่ามีหลักฐานเพียงพอที่จะสรุปว่าความดันที่เกิดจากการบีบตัวของหัวใจและความดันที่เกิดจากการคลายตัวของหัวใจมีความสัมพันธ์เชิงเส้นแบบทางตรงที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการวิเคราะห์สหสัมพันธ์เชิงเส้นอย่างง่าย